ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หม่ำจกมกและเท่งเถิดเทิง พี่ชายคนสนิทเห็นใจน้องชายรีบวิดีโอคอลหาโหน่งชะชะช่า หลังตัดพ้อชีวิตหลายรอบ หนักสุดถึงขั้นบอกไฟแนนซ์อาจจะต้องมายึดรถ ปีหน้าอาจต้องเดินไปทำงาน เป็นที่หลายคนทราบกันดีว่าโหน่งชะชะช่านั้นมีธุรกิจเป็นของตัวเองหลายอย่าง อย่างเช่นร้านบะหมี่โหน่งที่เปิดอยู่ที่จังหวัดนครนายก ซึ่งต้องบอกเลยว่าขายดีสุดๆ แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้โหน่งชะชะช่าต้องประกาศปิดให้นั่งทานที่ร้านเป็นเวลาเป็นระยะเวลาชั่วคราว ซึ่งงานนี้ก็ทำให้ขาดรายได้อย่างมหาศาล เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านโหน่งชะชะช่าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าตัดพ้อเอาไว้ว่า หมดลมหายใจทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่ของเรา ซึ่งทางด้านเพื่อนร่วมวงการได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบ หลังจากนั้นทางด้านโหน่งชะช่าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความเอาไว้ว่า ถ้าปีนี้โควิดไม่หมด ไฟแนนซ์มายึดรถกูแน่ สงสัยปีหน้าต้องเดินไปอัดรายการสมังสู้ๆทุกคน ล่าสุดทางด้านโหน่งชะชะช่าก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ขณะที่ตัวเองกำลังวิดีโอคอลกับพี่ชายคนสนิทอย่างหม่ำจกมกและเท่งเถิดเทิง พร้อมกับข้อความที่รับรู้ได้ถึงว่าพี่ชายทั้งสองคนเป็นห่วงน้องชายมากๆเลยทีเดียว